กราบสวัสดีจ้า หุ้นรอบดึกวันที่สี่นะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะ กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดบีนะคะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี วันนี้นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งเก้าลูดสามนะ ตัวเจาะสี่ห้าหกนะคะ จับวินกันให้หมดเลยนะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะเจาะให้เป็นสามหก สามห้า เก้าสี่นะคะ ห้าเก้าสี่นะคะ คือเลขสามตัว สามห้าหกนะคะ ฟันเม็ดเดียวคือสามนะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ เราจะให้ทุกคน เอ้ย ฮานอย ซี ดี เราจะให้ทุกคนวิ่งเก้า รูดแปด จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ แปดสอง สิบสอง เก้าศูนย์ คือตัวเจาะ เก้าสองศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง ฟันเม็ดเดียวนะคะ แปด ลาว ไอ ดี วิ่งศูนย์ ลูดหนึ่ง จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ ได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะ สิบสี่ สามสี่ ศูนย์สอง นะ สี่ศูนย์สอง หนึ่งสามสี่ นะคะ ฟันเม็ดเดียวเลยนะคะ หนึ่ง ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งหนึ่ง ลูดสอง จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง แล้วเจาะให้เป็นสองห้า สี่ห้า หนึ่งสาม ห้าหนึ่งสาม สองสี่ห้า จับเม็ดเดียวเลยนะ ฟันขาดฟันเละฟันกระจายคือสองนะคะ ถ้าใครสนใจเข้าห้อง วี ไอ พี นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ดับเบิลยู ยู ไอ สองสี่สองสี่ นะคะ เราจะมีกฎกติกานิดๆหน่อยๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้อง วี ไอ พี นะคะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า